สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้พบกับคุณครูเออีกแล้วนะคะ วันนี้ วิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้อีกแล้วนะคะ เราจะมาต่อเรื่องการคัดลายมือนะคะ ซึ่งจัดการเรียนการสอนโดย คุณ Kru Praparat Sangangam นะคะ คุณครูโรงเรียนบ้านบางกุ้ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต1นะคะ วันนี้คัดลายมือ เรามาคัดลายมือใบงานที่ 2 กันนะคะเด็กๆ เรามาดูมาตรฐานตัวชี้วัดของการคัดลายมือก่อนว่าตัวชี้วัดและมาตรฐานอยู่ในสาระที่เท่าไหร่ นะคะ อยู่ในสาระที่ 2 เรื่องการเขียน ซึ่งมีมาตรฐานตรงกับมาตรฐานที่ว่าท 2.1 ใช้กระบวนการเขียน เขียนสื่อสาร เขียนเรียงความ ย่อความ และเขียนเรื่องราวในรูปแบบต่างๆ เขียนรายงานข้อมูลสารสนเทศ และรายงานการศึกษาค้นคว้าอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งตรงกับตัวชี้วัดที่ป 1.1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด และป 1.3 มีมารยาทในการเขียน การเขียนมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้ 1. เด็กๆต้องคัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ตามรูปแบบการเขียนอักษรไทยได้ 2. เด็กๆต้องเขียนหนังสืออ่านง่าย สะอาด ไม่ขีดฆ่า และไม่ทำให้ตัวหนังสือในหน้านั้นสกปรกนะคะเด็กๆ นี้นะคะสไลด์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับใบงานที่ 2 ต่อจากใบงานเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานใบงานที่ 1 เราเลือกเรียนเรื่องลูกหมานะคะ ลูกหมากับลูกแมวนะคะ ลูกหมาตาโต วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะเด็กๆ ดูให้ดีนะคะ คุณครูจะสอนอ่านทีละประโยค ใบงานมาแล้วนะคะ ใบงานเมื่อวานเป็นเกี่ยวกับลูกหมา ใบงานวันนี้นะคะ เป็นแบบฝึกอ่านได้เขียนสวย เช่นกันนะคะคำสั่งเขาบอกให้เด็กๆฝึกอ่านและคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคุณครูจะมีประโยคแต่ละประโยคให้เด็กๆแต่วันนี้เราจะเรียนเรื่อง วัว นะคะวัวเดี๋ยวคุณครูจะสอนอ่านทีละประโยคทีละประโยคนะคะเด็กๆจะได้รู้ว่าคำแต่ละคำประสมด้วยสระอะไรบ้าง ประกอบด้วย พยัญชนะต้น สระและวรรณยุกต์แล้วก็ตัวสะกดอะไรบ้างนะคะเด็กๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะเมื่อเด็กๆคุณครูสอนอ่านแล้วเด็กๆก็ค่อยมาคัดลายมือให้สวยงามแล้วก็ทำแบบฝึกหัดข้างๆทางด้านขวามือเห็นไหมคะเขาบอกให้เด็กๆเติมคำให้ตรงกับภาพเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆก็เห็นภาพเด็กๆก็สามารถเติมได้เพราะคำส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน ประโยคเนื้อหาที่ให้นะคะเด็กๆ มาดูสไลด์นี้สไลด์นี้เขาบอกว่ามาฝึกอ่านสะกดคำทีละคำกันนะคะ มาฝึกอ่านสะกดคำทีละคำกันนะคะ เด็กๆเด็กๆอ่านตามครูเอนะคะ วออัว วัว วออัววัวนี่คือสระอัวไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆสระอัวไม่มีตัวสะกด นะคะสระอัว อยู่ตรงนี้นะคะไม่มีตัวสะกด วอแหวนตัวนี้คือตัวพยัญชนะต้นนะคะผสมสระอัวเลยอ่านว่าวออัว วัว มาดูคำนี้นะคะคำนี้สะกดว่ารอองอรองไม่โท ร้อง รอเป็นพยัญชนะต้น ผสมสระอ มีงอเป็นตัวสะกดประกอบด้วยวรรณยุกต์โท เราเลยต้องสะกดว่ารอองอรองไม้โท ร้องเด็กๆนะคะนี่คือไม้โท นะคะ ไม้โท ร้องยังไงคะมอมอ มอมอเด็กๆอ่านตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัวร้องมอมอเก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะวัวร้องและมอมอแต่อาจจะไม่มีเสียงให้เด็กๆนะคะ เราอ่านเองออกเสียงเองวัวร้องมอ มอ มาดูหน้านี้ หน้านี้ก็มาฝึกอ่านประโยคต่อไปนะคะ ประโยคต่อไปว่ายังไง คำแรกอีกแล้วนะคะ คำเหมือนเดิม วอวัว วัว ขออขอ กออี นอกิน เราเคยเรียนเรื่องสระอิแล้วนะคะ เราเคยเรียนเรื่องสระอิแล้ว นี่ค่ะ สระอิ แต่เราเรียนไปสระอิไม่มีตัวสะกด แต่ทีนี้มันมีตัวสะกดแล้ว มันมีตัวสะกดที่อยู่ข้างหลังและ นอคือตัวสะกดนะคะ เด็กๆ เวลาเราอ่านพยัญชนะต้นตามด้วยสระแล้วก็ต่อด้วยตัวสะกด เด็กๆสะกดตามครูเอสิคะ กออีนอกิน กินนะคะมาดูคำต่อไป หอ ยอ อา หยา ไม้โท ย่า วัวขอกินหญ้า อ่านตามสิคะ วัวขอกินหญ้า เรามาดูสิวัวขอกินหญ้ายังไง วัวขอกินหญ้าแสดงว่าเขาหิวเห็นไหมคะ วัวขอกินหญ้าเขาหิวนะคะ หน้านี้ประโยคว่ายังไงเอ่ย เด็กๆอ่านสะกดตามครูเอนะคะ พออพอไม้เอก พ่อ มอแอแม่ไม้เอก แม่ ปอไอ ไป นออานา พ่อแม่ไป นา ดูสิคะพ่อแม่ไปนา เห็นไหมคะพ่อแม่ไปนาไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวข้าว ไปดูแลพื้นนาของเรา เราจะได้มีข้าวทานไงคะ ประโยคต่อไปว่ายังไงเอ่ย พ่อแม่ไปนาไปทำอะไรกันคะ ไป หออา หา หอยออาหยาไม่โท ย่า หาย่า มออา มา หอไอไหไม่โท ให้ หาย่า มาให้ เอ๊หาย่ามาให้ใครเนาะ เห็นไหมคะคุณพ่อคุณแม่ เอาเคียวไปเกี่ยวหญ้ามาให้ใครเนาะ นะคะ มาให้ใครเอ่ย มาให้ใครคะมาให้วัวนะคะมาให้วัว นะคะวัวกินหญ้าเห็นไหมคะเด็กๆประโยคนี้ว่าวออัว วัว กออีนอกิน หอยออาหยาไม่โท ย่า พออพอ วัวกินหญ้าพอเด็กๆอ่านตามสิคะ วัวกินหญ้าพอ วัวกินหญ้าพอ พี่กุ๋งจิ๋งก็ดีใจวัวกินหญ้าพอละ ประโยคหน้านี้ว่ายังไง เมื่อวัวกินหญ้าพอ พ่อแม่ก็เป็นยังไงคะยิ้มเชียวมาสะกดพร้อมกันมอแอแม่ไม่เอกแม่ พออพอไม่เอกพ่อดออีดี จอไอใจ แม่พ่อดีใจที่วัวได้กินข้าวกุ้งกิ่งดีใจไหมคะกุ้งกิ่งก็ดีใจเด็กๆก็ดีใจนะคะ ประโยคนี้โอ้ยังไงพี่วัวเป็นยังไงคะ มาอ่านพร้อมกันมอแอแม่ไม่เอกแม่ วออัววัว ตอโอโต วอไอไว แม่วัวโตไวเห็นไหมคะแม่วัวเดินตัวโตอ้วนแข็งแรงเลยเห็นไหมคะ เยี่ยมยกมือเลยเด็กๆก็ต้องยกมือเยี่ยมเพราะวัวตัวโตไวเพราะอะไรคะเพราะว่าได้กินหญ้าเพียงพอนะคะเหมือนเด็กๆเด็กๆอยากโตไวๆเด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะดื่มนมด้วยจะได้โตไวๆ เมื่อวัวโตไวแล้วทำยังไงเอ่ย คนนี้เขาทำอะไรคะเขารีดนมวัวเมื่อแม่วัวตัวโตปุ๊บแม่วัวแข็งแรงแม่วัวก็ให้นมดีสะกดตามนะคะวออัววัว หอไอไหไม่โทให้นอโอมอนมดออีดีเด็กๆคะเด็กๆสังเกตเห็นตัวนี้ไหมคะ คำคำนี้ นะคะคำคำนี้เด็กๆนะคะ เราไม่เห็นสระเลยแต่เด็กๆจำไว้นะคะว่าถ้ามีพยัญชนะต้นตามด้วยตัวสะกดนะคะถ้ามีพยัญชนะต้นตามด้วยตัวสะกดให้เด็กๆออกเสียงสระโอลดรูปนะคะนี่คือรูปสระโอนะคะเด็กๆ คำสระโอนะคะเด็กๆนี่คือคำสระโอนะคะคำสระโอเมื่อมีตัวสะกด เมื่อมีตัวสะกดนะคะอย่างคำนี้พยัญชนะต้นมีมอสะกดนะคะออกเสียงสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระโอจะลดรูปหายไปเลยเหลือแค่พยัญชนะต้นกับตัวสะกดเท่านั้นเด็กๆสะกดตามครูอีอีกครั้งหนึ่งนะคะนอโอมอ นม สะกดอีกครั้งสิคะนอโอมอนมครูเออาจจะยกตัวอย่างเช่น เห็นไหมคะคำนี้ มอ มีดอเป็นตัวสะกด เห็นไหมคะเวลาเราอ่านเราก็อ่านมอโอดอมด เข้าใจไหมคะเด็กๆมอโอดอมดเวลาเด็กๆเจอพยัญชนะต้น ผสมตัวสะกดโดยที่เราไม่เห็นรูปสระให้เด็กๆออกเสียงสระ โอลดรูปนะคะเด็กๆอ่านซ้ำอีกทีหนึ่งมอนอโอมอ นมคำนี้ล่ะคะมอโอดอมดเก่งมากนะคะเด็กๆเด็กๆอ่านประโยคนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วูวออัววัว หอไอไหไม่โทให้นอโอมอนมดออีดีวัวให้นมดีเห็นไหมคะเด็กๆ แม่คะเด็กๆก็เติบโตแข็งแรงดีใจสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ ทีนี้เราก็มาจบคลิปการเรียนการสอนใบงานที่2แล้วนะคะในใบงานนี้คุณครูจะไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องสระเพราะเรื่องสระเป็นสระที่คุณครูเคยสอนเด็กนักเรียนมาแล้วนะคะคุณครูก็เลยไม่เพิ่มเติมเรื่องสระเป็นสระที่เราเคยเรียนแล้วคุณครูก็เคยอธิบายในใบงาน ที่1มาแล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนการเขียนคัดลายมือนะคะในใบงานที่2ขอให้เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ส่งผลงานครูในไลน์นะคะเดี๋ยวครูจะตรวจงานในไลน์แล้วก็ประเมินให้คะแนนพร้อมนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในใบงานหน้าต่อไปนะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ